นะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์
ขาวผมแล้วกันนะ อืม
ช้างสารนะคะประโยชน์มียังไงนะคะช้างสารขึ้นชื่อว่ากำลังช้างสารนะคะกำลังช้างสารก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องบำรุงกำลังนะคะส่วนที่กำลังเนี่ยมีอะไรบ้าง กำลังช้างสารกำลังวอเถลิงนะคะม้ากระทืบโลงนะคะทำไมถึงเป็นพวกที่บำรุงกำลังนะคะบำรุงกำลังสำหรับผู้ชายนะคะผู้หญิงได้นะคะปวดหลังปวดเอวนะคะลดการอักเสบต่างๆนะคะไม่ว่าจะอักเสบส่วนไหนได้หมดนะคะข้อต่อกระดูกเส้นเอ็นนะคะบำรุงกำลังทุกส่วนนะคะเส้นเอ็นที่มีปัญหาหรือว่าปัญหาจากการใช้แรงงานเยอะนะคะใช้สมองเยอะนะคะสามารถช่วยได้นะคะลดการอักเสบและช่วยอะไรได้บ้าง เหมือนเป็นยาอายุวัฒนะนะคะทุกวันนี้ทุกคนมีโรคประจำตัวหมดนะคะแต่ว่าไม่ว่าใครจะมีน้อยมีมากนะคะอย่างหมอมีห้าโรคนะคะอันนี้เดี๋ยวเราหลังไมค์ละกันนะคะ เดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างเนาะวันนี้ ห้าโรคนะคะแต่ว่าเราสามารถฟื้นฟูสุขภาพของเราให้เป็นคนปกติได้นะคะลดการอักเสบแล้วใช่ป่ะคะลดการอักเสบแล้วหลังจากนั้นก็จะช่วยในเรื่อง ลด การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไขข้ออักเสบนะคะฤทธิ์เย็นนะคะช้างสารของเราขวดสีแดงนะคะเป็นฤทธิ์เย็นนะคะฉะนั้นร่างกายของคนเราทั้งมีทั้งอุ่นทั้งเย็นนะคะเพราะฉะนั้นฤทธิ์เย็นก็ช่วยในเรื่องของผู้ชายนะคะ